สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวหลังจากเมื่อวานนั้นบ่ได้เจอกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาจัดคือเก่าแล้วจ้าจักสิใส่มือจักสิใส่ช้อนกุ้งตัวบักใหญ่ ฝีมือ ฝีมือพ่อใหญ่ม่อนตำให้มื้อนี้ <laughs> น่าจะ คนตำกินนำบ่ คำแรกรู้เรื่อง
เป็นหยัง เผ็ด
จวดจัด มีพี่น้องหลายคน เพิ่นถามเขามาว่าแอ๋วใส่ครีมหยังพี่น้องจ้ามื้อนี้จัดให้แล้วจ้าตามคำเรียกร้อง สามอย่างเซตหนึ่ง พี่น้องอยากทราบราคาหรือว่าอยากรู้ว่าแอ๋วใส่ตัวใดแน่พี่น้องสามารถทักมาได้ทาง ไลน์ ไอ ดี แอ๋วนะจ๊ะหรือว่าสิเป็นทางข้อความทางเพจ Facebook แอ๋วก็ได้พี่น้องจ้าสามารถทักเข้าไปสอบถามได้เลยเนาะ เดี๋ยวแอ๋วสิแจ้งรายละเอียดราคาแล้วก็การใส่ให้พี่ให้น้อง อันนี้ก็เห็นพี่น้องถามมาหลายคนเลยพี่น้องก็เลย เดี๋ยวของใส่อยู่ก็เลยลองเอามาแนะนำพี่แนะนำน้องเบิง อืม เคยอยากใส่นำกัน
ใช้ดีจึงบอกต่อ
อืม ก็เอาครีมที่เจ้าของใส่แหละพี่น้อง ก็ไม่ได้เอาตัวอื่นหรอก <laughs> บ่กล้าเอาตัวอื่นมา เพราะว่าย่านพี่ย่านน้องแพ้กล้าเอามาเพราะว่าเจ้าของใส่แล้วเจ้าของบ่แพ้นะ แล้วก็บ่แม่นว่าใส่แค่อาทิตย์สองอาทิตย์จะมาบอกพี่น้องครีมตัวนี้เอาใส่มาเป็นปีๆแล้วนะคะ พี่แรกก็บ่กล้าบอกหรอกพี่น้องเพราะว่า ย่านคนอื่นเขาแพ้นะ แต่ว่าเจ้าของก็ใส่มาเป็นปีแล้วมันก็บ่แพ้แล้ว ก็เลยกล้าเอามาแนะนำนะพี่น้อง อืม แซ่บ เท่า
หืม
หยิบหยิบแม่ผักเกษตรให้คนนะ อยากกำวานจักบาทไหม อืมอืม อยู่ขาเจ้า
อิหยัง อ๋อ
ครับ อืม กำวานใส่รถ อืม เจ๋งเนาะ เมื่อวาน ขอบอกตามตรงพี่น้อง เปิด เปิดให้พี่ให้น้องจองครีมบ่แม่นจองหรอกพี่น้อง ให้พี่น้องสั่งซื้อครีมที่เอาใส่อะ แล้วตอบแชทคนเดียวพี่น้อง <laughs> ตอบบ่หวาดบ่ไหวโอ้ย บ่คิดว่า พี่น้องอยากจะใส่น้ำปานนี้นะจ๊ะ หลายแฮง กินยามใดก็แซ่บ นัว บักเขือเคี่ยหลายหลายแต่แฮ่งบ่กินพี่น้อง อืม อิ่ม เอาแล้วเนาะ นั่นแหละพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาทักทายหลังจากเมื่อวานเราบ่ได้เจอกันมื้อนึงพี่น้องจ้านั่นแหละผู้ใดสนใจก็ สามตัวนี้เอาใส่เซรั่มเซรั่มพญาไทพี่น้อง ครีมเฮอร์โบแล้วก็ สบู่วิตามินซีนะคะ พี่น้องสนใจอยากหน้าใสหน้าขาวหน้าเด้งมาแล้วก็สามารถทักเข้ามาได้ทาง ไลน์ แอดนะคะแล้วก็ทางข้อความเพจแอลก็ได้พี่น้องสะดวกทางใดก็สามารถ ติดต่อมาได้ทั้งสองทางนะคะแอลก็ จะนั่งตอบข้อความขอขอข้อความพี่ข้อความน้องตลอดนั่นแหละพี่น้อง แต่อาจจะตอบช้าตอบเร็วแน่กะต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะถ้าตอบบ่ทันใจจังไดเพราะว่าแอลเป็นคนตอบไล่ตอบข้อความคนเดียวพี่น้องจ้ะบ่มีแอดมินเนาะจ้ะแต่ว่าก็ไล่ตอบทุกๆข้อความเนาะจ้ะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ